การปรับแบบกระโปรงนะคะ หลังจากที่เราวาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเอาไปทำกระโปรงตัวแรกสวมใส่ เมื่อสวมใส่แล้วถ้าเกิดว่า กระชับเอวพอดีสบายตัวแล้วก็ ช่วงตรงนี้นะคะ หน้าท้องก็เก็บหน้าท้องได้ดีนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยผ่านนะคะ แต่ถ้ากรณีที่สำหรับคนที่ทำออกมาแล้วลองสวมใส่ช่วงเอวรู้สึกว่าหลวมไปและช่วงหน้าท้องก็ไม่ได้เก็บหน้าท้อง เท่าที่ควรนะคะ สามารถปรับได้2แบบนะคะ ก็คือ ในกรณีที่กระโปรงตัวที่เราเย็บสำเร็จนั้นเราสามารถเย็บเข้าไปได้นะคะ ด้านตะเข็บข้างนะคะ เย็บเข้าไปได้1เซน2เซนได้นะคะ แล้วทดลองสวมใส่ ว่ากระชับเอวแล้วก็ หน้าท้องพอดีหรือยังได้เลยนะคะ วิธีที่2ก็คือเราสามารถมา เอาเป็นข้อมูลนะคะ มาปรับตัวกระโปรงพื้นฐานของเราได้ ตรงนี้นะคะไม่ได้จำกัดว่าเข้าแค่1เซน2เซนนะคะ บางคนอาจจะต้องสัก3เซนนะคะ เพื่อให้ ช่วงเอว แน่นพอดีสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าท้องก็เก็บหน้าท้องได้ดีด้วย ดังนั้นแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆในการปรับ ตัวกระโปรงตัวสำเร็จที่เราทำได้และหลวมกับมาปรับตัวแพทเทิร์นของเราให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ กรณีที่เรามาปรับ แพทเทิร์นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลดตัวชิ้นหน้านะคะ ถ้าเราลดเข้าไป2เซนนะคะ ตัวกระโปรงชิ้นหลังก็ลดไป2เซนเช่นเดียวกันกับชิ้นหน้านะคะ